Gen C Reporter วันนี้พาลงพื้นที่ไปพูดคุยกับป้าเอี่ยมนวบุญนะครับซึ่งเป็นชาวบ้านในชุมชนบ้านแม่ทอมออกอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาที่ลุกขึ้นมาฟื้นฟูภูมิปัญญาการจักสานเตยปาหนันซึ่งถือว่าเป็นวัตถุดิบที่อยู่ในชุมชนให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายแล้วก็ตอบโจทย์คนรักสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญนะครับสามารถที่จะทำให้คนว่างงานในชุมชนมีงานทำและสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นติดตามจากรายงานครับ
ในตอนเช้า ป้าเอี่ยมและลุงนันจะออกเดินทางไปตัดเตยปาหนัน ซึ่งเป็นพืชที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก ในชุมชนบ้านแม่ทอมออก ตำบลแม่ทอม อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ปัจจุบันงานจักสานในชุมชนไม่เป็นที่นิยมและเลือนหายไป ป้าเอี่ยมผู้ที่มีประสบการณ์งานจักสานตั้งแต่อดีต เลยหันกลับมาฟื้นฟูภูมิปัญญาจักสานเตยปาหนันในชุมชนขึ้นอีกครั้ง
เป็นมาตั้งแต่เด็กๆมันก็อยู่มาอยู่มาก็เขาหยุดกันไปเลยเขาของพันนี้ก็ไม่ใช่เลยเป็นนั่นเนี้ย พออยู่มาอยู่มาเนี้ยมาตอนเนี้ย เขาทำไม้ขึ้นเขาปรับปรุงไว้เขาเอาของธรรมชาติเป็นของที่สลายได้ แต่ป้านี่ก็คิดทำขึ้นมาจนตาบัดเนี่ยทำมาปีนึงไงทำมา
นอกจากนี้ ป้าเอี่ยมยังเปิดพื้นที่ถ่ายทอดความรู้ การสานเตยปาหนัน เพื่อเป็นอีกหนึ่งอาชีพให้กับคนที่ว่างงานและผู้ที่สนใจ ได้เข้ามาร่วมออกแบบพัฒนาต่อยอด เป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายรูปแบบ เพื่อตอบโจทย์ตลาดมากขึ้นอีกด้วย
ก็เราเนี่ยเรามีรายได้ทุกอย่างนะ แต่ว่าแต่สิ่งนี้ที่เราภูมิใจมากว่า ที่เราได้ทำเป็น ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะอยากทำอยากทำอะไรเพราะว่าอายุบ้านก็ว่างๆทำทำงานเล็กๆน้อยๆอะไรไม่อย่างนั้นค่ะอยากอีทำถ้ามีที่ขายถ้ามีส่งออกอะไรประมาณนั้น
ทำเป็นจะโล่มอะไรกันทำเป็นจะโล่มนี่ ถึงแล้วก็ทำเป็นชั้น อยู่มาอยู่มาก็สั่งเป็นชาติสั่งเป็นกระเป๋าขึ้นมา แล้วก็สั่งเป็นสีใส่น้ำผงใส่น้ำ ก็ทำให้ก็สุขสนิทเลยทำชุ้งนะ แต่ละวันถึงอันนี้พอหวานก็ มีคนมาเขามาดูแลห้านขนาดนี้ มาดูแลมานั้นก็อยากได้พันนั้นอยากได้พันนี้ป้าก็ทำให้
ปัจจุบันผลิตภัณฑ์จากเตยปาหนันของคนในชุมชนบ้านแม่ทอมออก ได้รับความนิยมจากกลุ่มลูกค้าที่รักสิ่งแวดล้อม จนตอนนี้มีการสั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมาก ทำให้ชาวบ้านมีเงิน มีอาชีพ และสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น นักข่าวพลเมือง บัณฑิตอาสาตำบลแม่ทอม อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา รายงาน